มาแอบอยู่นี่เอง ทิ้งลูกๆเหรอ ฮะ ทิ้งลูกๆเหรอ หนูดีทิ้งลูกๆเหรอ ลูกๆนอนเหรอคะ เออ ดีใจไหมเฟิร์นเพิ่งตื่น เฟิร์นเพิ่งตื่น เดี๋ยวเอาข้าวให้ โอเค รอก่อน ให้หนูดีออกมาเล่นบ้าง ไปวิ่งเล่นไป แอดให้หนูดีออกมาเล่นน่ะ ให้หนูดีออกมาเล่น พี่บุ้งกี๋อยู่ไหนอ่ะ แต๊ก แต๊กหนูดีมา หนูดีมา เล่นกับน้องหน่อย น้องอาจจะเหงาก็ได้ ไม่ น้องบอกว่าไม่ น้องเหงาไหมล่ะ น้องให้น้องผ่อนคลายบ้าง ให้น้องผ่อนคลายบ้าง หนูดิ <laughs> หนูดิ พี่บุ้งกี๋มางงยังไม่เห็นน้อง เห็นน้องหรือยัง อะไร ตังตังมาแล้ว ตังตัง ตังตัง มาเร็ว มาดูน้องหน่อย ตังตัง มาดูน้องหน่อย เอาไม่มีใครสนใจเลย ทำไมทุกคนใจร้ายกับหนูดีจัง ไปหนูดีกลับบ้านตังตัง เอ๊ะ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  ไปหนูดีเข้าบ้านหลังบ้านดีกว่าไป ไป อย่ายุ่งกับน้อง ไปปิดไฟโอ้ยปิดไฟมาก่อน ไปหลังบ้าน มันก็มาถูแต่ขาเฟิร์นนี่แหละ <laughs> ไปหนูดีไปหลังบ้านดีกว่าเรา ไป พี่บุ้งกีจะไปกับน้องเหรอ แม่ไม่ให้ไปอันนี้ เป็นพื้นที่ของน้องไปแล้ว พี่วจีอด อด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  แอะแอะแอะอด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  เดี๋ยวพี่บุ้งกีไปไม่ได้นะลูกอ่ะ ไปหนูดีไปฝนขวางไว้ให้แล้วหนูดี หนูดี เอา ไปลูกไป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  ไปไปเราไปเราไป พี่บุจีไม่ได้ไปนะคะ คุณไม่ได้ไปต่อนะคะ บ๊ายบาย บุยบุย มันออกมาได้ไง
แม่หรือลูกปีน
ลูกเฟิร์นล้างถ้วยอยู่ใช่ไหมเอ้าทำไมออกมาได้นี่แม่มันทะลุออกมาตรงนี้ โอ้ยเด็กๆ โอ้โห โอ้ยโอ้ยออกไม่ได้ก็ร้อง เอียขี้หมา มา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  อ้ายมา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  เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว ลองท้องไปก่อนนะเด็กๆ เด็กหนูดี หนูดีพาลูกมา พาลูกมา
มันได้ยินไงมันมาไม่ถูก ครบยัง
ครบยังไม่ครบ
มันลงอีกเรียกมันอีกมันไม่ได้ยิน มันลงเสียงแล้ว
ไปไหนล่ะอยู่นี่
เชือกพันคอหมดยัง ครบแล้วนะ โอ้ยห่วย กินนมนู่นเขากินนม
ครบได้ยัง
มันกินนม
<laughs> ตอนแรกดูดนมแม่ หยิบมาหยิบมาให้เพื่อนด้วย เข้ามาไอตัวเล็ก กิน
เอาขี้มาไปก็บอก
<laughs> นั่นขี้2 4 6 8เอ้าไม่มี9อ๋อ10 2 4 2 4 6 8เอ้า10อ๋อ เมื่อเช้าเนี่ยมาไม่เจอมันไหม เห็นแต่ลูกมันนอน ไม่ใช่ไม่เจอมันลูกไม่ครบ
มันอยู่ข้างนอก5-6 ตัว
เอา
นอนเรี่ยราดอยู่เด็กมันปีนนู่นตรงกกหัวไม้
ไม่แต่อันนั้น
มันเพิ่งล้มเพราะอินี่อะไรมันดันเข้าไป
ล้มเห็นได้ไหม
อุ้มอินี่เอาเข้าให้นมแต่
<laughs> หนูดี
มันดันทะลุออกมา
กินไปก่อนไม่ต้องไปเลียตูดลูก
มันน่าจะไปนอนแผ่แหละ เดี๋ยวมันก็พลิกไปนู่น มันทำนิสัยเหมือนไอ้ตัวนั้นนะ
หนูดี อิ่มไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมกลับมากินอีก หนูดีมานี่หน่อย เร็ว เร็วเห็นหนูดีไหม หนูดี
กลัว
มานี่หน่อย หนูดี โอ้ยขาฉันนะ
มันไม่ให้ลูกมันกินนะ
เละไปหมดแล้วมีแต่
ขู่เขาจังเลยมึงเนี่ยอีตัวน้อยมึง
หนู หนูหนูเด็กๆหนูดี
โดนเหยียบโดน
อ้าว นอนไปซะเลย
เหยียบโดนเหยียบหนีลูกมันเจ็บนม
เฮ้ย
ใจเย็นโย
แยกแยก
ใจเย็นมึง ไอ้ตัวงับหางเลย มึงจะกินกันอีกไหมมึงเละเทะหมดแล้วพวกมึง
เอาขึ้นรถ อย่าสู้กัน เอาไอ้นี่มันนักเลงว่ะ นักเลงว่ะ
ไปไหน
เอ้าโอ้ย โอ้ยตัวน้อยๆนี่เนี่ย โอ้ยตัวน้อยๆนี่เนี่ย
ตามเข้าไปทำไม
ตัวน้อยๆนี่เนี่ย
เอากันกับบุ้งมันก็ยังจะตามเข้าไป
โอ้ย โอ้ย happy จริงๆเลยลูกหมาเต็มบ้าน happy จริงๆเลย happy จริงๆเลย โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยเต็มไปหมดเลยอย่าตีกัน เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยเด็ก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  ยายโอ้ย เด็กน้อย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  ไอ้ตัวนี้เป็นไรอ่ะเฮ้ยอย่าขี้โมโหอย่าขี้โมโห อย่าขี้โมโหนะลูกไม่เอานะ
ตกบ่อเลย
อะไรวะ อะไรวะ อย่ากัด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  มานี่ดิ ไอตัวเนี้ยมานี่ดิ ลูกตังตังเหรอทำไมสีขาวลูกตังตังเหรอ เป็นลูกตังตังเหรอ หืม เอา แป๊บนึงแป๊บนึงกินอีกแล้ว อันนี้อาหารเช้า ข้าวเช้า กินดีๆ เอาไว้หนูดีแล้ว กินข้าวค่ะคุณหนูดี กินข้าวค่ะ หนูดีไม่อยากอยู่กับลูกเหรอ หนูดีได้ปลอกคอใหม่แล้วนะสีชมพู โอ้โหเก่งเกินไปแล้ว เก่งเกินไปแล้วขึ้นมายังไงเนี่ย เหยียบตอไม้ขึ้นมา เก่งเกินไปแล้วลูก เกินไปแล้ว หนู หนูดีกินอีกหนูดีกินอาหารเม็ดอีก โอ้ยไม่ต้องออกมา แล้วกลางวันจะอยู่ยังไงเนี่ย พ่อจะไม่ได้เดินออกมาดูบ่อยๆเหรอ นู่นู่เห็นตัวนู้นไหมอยู่ดีๆก็เอาออกมาได้ไง โอ้ยหนุนตัวนู้นนอนอยู่ข้างในนู่น ลงไปเลยไม่ต้องออกมา นู่นคนอื่นเขาออกมาแบบ แค่เดินออกมาเขาก็ออกมาได้อันนี้ เอ้ย ไอหมา <laughs> โอ้ย อิ่มแล้วก็นอนสิ นมก็กินแล้วอาหารเม็ดก็กินแล้วข้าวก็กินแล้ว หนูดีไม่ขู่ลูกนะ บ๊ายบาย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 